Honda Civic ใหม่หกหมื่นโลโอ้โหรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ครับตรงนี้ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับตัวท็อปนะไม่หกหมื่นโลหะโคตรยากเลยนะครับไม่แสนเจ็ดแสนแปดสองแสนนี่หาได้ทุกวันแต่ไม่หกหมื่นนี่คือเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรถ้าพี่เจอพี่ชอบพี่เล่นพี่ก็เอาไปแต่ถ้าเกิดพี่คิดว่าโอ้ยไม่หกหมื่นมันน้อยไปพี่อยากได้ไม่แสนเจ็ดแสนแปดก็ดูคันอื่นในร้านมีเหมือนกันกับตัวนี้ Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เก้าพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ค้ำนะครับสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบ็คลิสต์ทักแชทมากระจังหน้าใหม่แล้ว นะครับล้อแม็กโหล้อแม็กตัวท็อปดิสเบรกสี่ล้อยางดอกล้นดันหลบไฟเลี้ยวแองข้าง แอล อี ดี นี่ครับภายในเบาะหนัง โอ้โหนี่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  signature เราตะเข็บข้างเดิม ไม่รู้ใครขายยังไงอะแต่ผมบอกอย่างเดียวว่าตะเข็บข้างผมต้องเดิมอ่ะ นี่ครับ ข้างหลังวางคาร์ซีทได้สองจุด ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อ นะครับเซ็นเซอร์หลังสองจุด นี่ดู อือหือ นี่ครับอาร์แท้หลังเดิม ไม่มีอะไรสวยเท่านี้แล้ว ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อ นี่ครับดูตะเข็บข้างนี่เรียงกันโอ้โหพี่อย่างเงี้ยเวลาซื้อรถไปถามว่าเปิดไว้เพื่ออะไรเปิดเพื่อเปิดเพื่อว่าจะได้ดูรู้ว่าด้านข้างเนี่ยไม่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไง นึกภาพไหมครับ นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด นะครับรถสวยไหมหกหมื่นโล อวดได้ นะครับเบาะไฟฟ้า cruise control พวงมาลัย multi ไมล์หกหมื่นจัดไปพี่ ของดีต้องโชว์ ไม่โชว์ได้ยังไงอ่ะ โอ้โห งมเข็มในมหาสมุทรคันนี้ น็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมครับ ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆแล้วชัด ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทซ่อมให้ฟรีสองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น นะครับไปไป test drive กันไหม ซ่อมฟรีสองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อม ต้องบอก Civic เอฟ ซี อย่างหนึ่งนะครับว่า Civic เอฟ ซี เนี่ยจำไม่ได้เลย มันคือจรวดทางเรียบ โอ้โหบอกได้คำเดียวอะ คือ ผมชอบมากเลยนะ แล้วผมชอบ Civic นะ ขับสนุกนะเป็นรถที่ขับสนุกมากแล้วฟังก์ชันก็ครบหมดแล้ววัยรุ่นด้วยนะครับเราก็ยังไม่ได้แก่มาก นะครับนี่ นะฮะกล้องถอย เดินหน้ามี brake holder เบรกไฟฟ้า Econ Mode นะครับ F M A M C D A U X ไปลุย โอ้โหพี่เอ้ย โอ้เอาเรื่อง ก็บอกแล้วนะครับถ้าเป็นเครื่องพันแปดแล้วก็มันก็ขับดีอยู่แล้วครับขับดีอยู่แล้ว อืมเหมือนรถเราเลย ตัวท็อปนี่ขับสวยขับตัวท็อป รถสวยบอกต่อ นะครับถ้าใครสนใจก็ กระซิบกระซิบกระซาบมานะครับคันนี้ไม่แพงห้าห้าเก้านะครับได้ไหมหกหมื่น สีบอลเงินนะครับเรียบหรูและดูไฮโช นะครับเครื่องเดินเรียบไม่เข็นไม่สั่นเลยนะเห็นไหม นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วยนะครับเราไลฟ์สดทุกวันนะครับฝากไปติดตามไลฟ์สดด้วยเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ